สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องว่าเราเป็นแม่ค้าออนไลน์ท่านหนึ่งเนาะเราควรเก็บข้อมูลอะไรบ้าง แล้วก็เราเก็บยังไงนะคะ โดย Case Study นี้นะคะเป็น Case Study จริงของ plearnlabs นะคะ ก็เวลาเราอยากรู้เนาะแน่นอนเราขายของออนไลน์เราอยากรู้แค่ว่าสรุปเรากำไรไหมเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ยอดขายกำไรไหมเนี่ยมันก็จะมี2ฝั่งก็คือฝั่งยอดขายกับฝั่งต้นทุนเนาะยอดขายก็จะแยกเป็นพวกราคาขายส่วนลดนะคะแล้วก็จำนวนชิ้นที่ขายได้ ซึ่งจำนวนชิ้นที่ขายได้มันก็จะมีอยู่ 2 ปัจจัยหลักๆ ที่จะทำให้เราเพิ่มยอดขายได้เนาะก็คือเราหาลูกค้าใหม่แล้วให้เขาซื้อของเพิ่มกับลูกค้าเดิมแหละแต่ว่าให้เขาไปซื้ออย่างอื่นเนาะเออนะคะส่วนฝั่งต้นทุนเองเราก็จะดูพวกเรื่องต้น GP เนาะค่า GP ค่า platform fee นะคะว่าเท่าไหร่นะคะค่า Influencer ต่างๆที่แบบพวกของที่ให้ sample ให้ Influ ไปรีวิวนะคะรวมไปถึงค่า Affiliate นะคะค่า media ต่างๆนะคะค่าโฆษณาค่าอื่นๆนะคะรวมไปถึงค่าโกดังนะคะทีนี้อันนี้คือเป็น dashboard mock up แล้วกันเนาะของสิ่งที่ plearnlabs เราดูกันเราดูอะไรกันบ้างนะคะเราดูว่ายอดขายเราเท่าไรเรากำไรไม่กำไรเนาะเราโดนค่า Affiliate ค่า platform fee ไปเท่าไรนะคะเรายอดขายมาจากแพลตฟอร์มตัวไหนบ้างมีออนไลน์ออฟไลน์เท่าไรนะคะแล้วก็ Trend เป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งโอเคแน่นอนเราเชื่อว่าพอทุกคนเห็นสิ่งนี้เนาะทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งว้าวว่ะเฮ้ยอยากมีบ้างอยากมีตัว dashboard อย่างงี้บ้างนะคะแล้วหลังบ้านเราล่ะเราจะต้องมีข้อมูลประมาณไหนถึงจะมาได้นะคะอันนี้เป็น Data Model ที่อยู่ในตัวของ Power BI นะคะแน่นอนเราจะมีตัว Order นะคะ Order อันนี้เราก็จะดูว่าแบบในแต่ละ Order เนาะมันมียอดขายเท่าไร Management fee เท่าไร Order ID อะไรขายอะไรได้นะคะโดยปกติอะค่ะเวลาทาง Database เนาะเราจะเรียกตัว Table Order เนี่ยค่ะว่า Fact Table คือความจริงก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆนะคะก็สำหรับตัว Order เองสำหรับแม่ค้าออนไลน์ท่านอื่นก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วฉันจะไปเอามาจากไหนเนาะก็ถ้าสมมุติวันนี้เราใช้แพลตฟอร์ม Aggregator นะคะเช่นอย่างทางของหลินเองเราใช้ Big Seller เนาะในการรวมออร์เดอร์นะคะหรือว่าบางเจ้าอาจจะใช้ Source ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปดึงจากตรงนั้นเพราะว่ามันจะรวมจากหลายๆแพลตฟอร์มมาให้แล้วไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok LINE เนาะแล้วมันก็จะตัดคอลัมน์มาให้สวยงามเป็นคอลัมน์เดียวกันเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีก็อาจจะไปนั่งโหลดแต่ละแพลตฟอร์มแล้วมารวมกันก็ได้ค่ะแต่ว่าข้อควรระวังคือเราอยากเอามันมาต่อกันรวมเป็น table เดียวเนาะที่เหตุผลที่เราอยากเอามาต่อกันเป็น table เดียวอะค่ะเพราะว่าเราจะได้เอามาฟิลเตอร์ได้ทีนี้การเอามาต่อกันเนี่ยก็จะค่อนข้าง challenge นิดหนึ่งเพราะว่าข้อมูลที่เรา export มาจากแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยหน้าตาก็จะไม่เหมือนกันเนาะเราก็ต้องไปแก้คอลัมน์ให้มันเหมือนกันเพื่อเอามาต่อกันให้ได้ก่อนอันนี้คือข้อแรกคือ order นะคะ อันที่ 2 อันนี้ต้องเรียกว่า optional เนาะ แต่ว่าถ้าอยากดูเป๊ะๆอาจจะต้องมีนะคะ คือ Platform Revenue ค่ะ Platform Revenue คือเงินที่เราได้มาจริงๆจากแพลตฟอร์ม อ้าวแต่จริงๆเราก็มีข้อมูลในออเดอร์อยู่แล้วอะก็ใช่ แต่ว่าบางทีมันก็ไม่แม่น หรือมันอาจจะมีความเพี้ยนเกิดขึ้นได้เนาะ เช่น ในออเดอร์นี้ Big Seller บอกว่าหักค่าธรรมเนียมหักๆๆๆอะไรแล้วเหลืออยู่ 300 แต่จริงๆ พอเราไปดูใน Shopee ถ้าเอาเลขออเดอร์เดียวกันไปเช็ก อ้าว มันหักแล้วเหลือ 280 เพราะว่ามันต่างกันมีค่า Affiliate เพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเอาตัวเนี้ยเพื่อมา cross check อีกทีนะคะ อันนี้ก็โหลดมาจากแต่ละแพลตฟอร์ม แล้วก็มา map ให้ชนกันด้วยนะคะ Fact ที่ 2 เนาะ Fact ที่ 3 จริงๆ อันนี้เผื่อใครอยากใช้ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่เนาะ ก็คือแบบเอามาดูว่าลูกค้าคนเดิมเนี่ยมาซื้อซ้ำไม่ซื้อซ้ำโดยการไป extract จากหัวใบปะหน้าเนาะ คือ Shopee มันจะชั่วร้ายมาก มันจะไม่ให้เรารู้ว่า เฮ้ย ลูกค้าเราอยู่ไหนเนาะ เราก็ลูกค้าเราชื่ออะไรเนาะ มันจะส่งมาเป็นรูป แต่ว่าจริงๆ เราสามารถก็ใช้พวก AI OCR ในการอ่านข้อมูลตรงนั้นอะค่ะ แปลงมาเป็น Excel ได้ แล้วก็มีการอ่านแล้วก็เอามาเก็บไว้เป็นตารางเป็น Parcel Cover นะคะ ซึ่ง 3 อันนี้ก็จะต่อกับออเดอร์นะคะ ออเดอร์เรียกว่าเป็นแบบเหมือนเป็นหัวใจเนาะอยู่ตรงกลางอันเดียวเลยนะคะ แล้วก็ Fact อีกตัวที่เราจะใช้นะคะ เรียกว่า Cost นะคะ Cost คืออะไร คือต้นทุนของสินค้าเนาะ Cost of Goods Sold เนาะว่าสินค้า SKU นี้ต้นทุนเราเท่าไหร่นะคะ เพื่อเราจะได้ออกมาเห็นได้ว่าสุดท้ายเรากำไรเท่าไหร่เนาะ ถ้าเราไม่มีไฟล์ของต้นทุนมันก็จะยากมากในการที่จะไปรู้ว่า เอ้ย แล้วสรุปแล้วอันนี้กำไรไม่กำไรนะคะ Fact ตัวอีกตัวหนึ่งนะคะที่เรามีเพิ่มเหมือนกันนะคะ คือ Shopee Ad นะคะ Shopee Ad ตรงนี้นะคะ ก็คือค่า Ad นั่นแหละที่เราจ่ายให้ Shopee เนาะ ก็จะเป็นพวกค่า Ad ไม่รู้ว่าใครยิง CPAS หรือเปล่า หรือจะเป็นตัว Shopee Ad เฉยๆ บน on platform ก็ได้นะคะ เนี่ยก็คือเป็นค่า Ad ที่เราจะมา map เพราะว่าเวลาเราจะลบดูว่าเงินจริงๆเนาะ เราก็ต้องไปหักค่า Ad พวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีก fact หนึ่งนะคะ ก็คือ fact ของ Influencer ค่ะว่า เอ๊ะ วันนี้เราเอาของอันไหนให้ Influencer ไปนะคะ เท่าไหร่ ประมาณนี้ ต้นทุนค่าสินค้าเนาะ เพื่อให้เราเก็บต้นทุนได้จริงๆนะคะ ทีนี้พูดถึง fact เสร็จแล้ว เราจะมาพูดถึงกันสิ่งที่ 2 เราเรียกว่า Dimension ค่ะ Dimension คืออะไร Dimension คือตารางคำอธิบายเนาะ เช่น เรารู้แล้วออเดอร์นี้มาวันที่ 1 เดือน 1 หรือวันที่ 25 เดือน 8 ทีนี้เราอยากรู้ว่าไอ้วันที่ 25 เดือน 8 เนี่ย เป็น Double Day หรือเปล่า เป็น Campaign Day หรือเปล่า หรือไม่เป็นนะคะ หรือว่าเป็นเดือนอะไรวันอะไรนะคะ เราจะสร้าง Dimension Table ตรงนี้ขึ้นมานะคะ หน้าตาของ Dimension Table ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเห็นว่าแบบ เอ๊ย มันเป็นวันเนี้ย มันเป็นวันที่เท่าไร เดือนอะไร Quarter Year เท่าไร Month เท่าไร เป็น Week ที่เท่าไรนะคะ แล้วก็เป็น Double Day Sale ไหมนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากการเขียนสูตรเนาะ ออกมาเป็น Dimension ตัวแรกนะคะ พูดง่ายๆ คือเอาไว้อธิบายเดตแหละ แต่ว่าให้มันมีมิติเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็เลยเรียกมันว่า Dimension Table นะคะ Dimension Table ตัวที่ 2 นะคะ เราเรียกมันว่า Product Dimension ค่ะ Product Dimension คืออะไร คือในออเดอร์เราอะ มันจะมีชื่อ SKU แล้วว่า SKU นี้ชื่ออะไร SKU นี้คืออะไรนะคะ แต่เราก็อยากรู้ว่า SKU เนี้ย เป็นแบรนด์อะไร เป็น Product Category ไหน เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้ตัว Dimension ของ Product มา map เพิ่มนะคะ อะ รวมไปถึงแพลตฟอร์มเหมือนกันเลยค่ะ แพลตฟอร์มเราก็อาจจะมากรุ๊ปว่าเป็นออนไลน์ เป็นออฟไลน์ เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติกรณีเรามี channel เยอะ ๆ หรือเรามีมากกว่า 2-3 ล้านเนาะ เราอาจจะอยากมีตารางที่เป็นแพลตฟอร์มแยกออกมาเป็นอีกตารางหนึ่งค่ะ แล้วก็ cost อันนี้ก็คือต้นทุนสินค้าเนาะ เมื่อกี้พูดไปแล้ว แล้วก็จริง ๆ อีกอันหนึ่งที่จะมีไว้เหมือนกันก็คือ Inventory ค่ะ Inventory หลินจะเอาไว้ดูว่า เฮ้ย ตอนเนี้ย current stock ที่เรามีอะค่ะ มีอยู่กี่ชิ้น แล้ว based on ยอดขายปัจจุบันน่ะค่ะ เราพอขายไหม เราพอขายอยู่รอดไปได้กี่วัน แล้วเราต้องสั่งเพิ่มหรือไม่สั่งเพิ่มเท่าไรนะคะ ก็เลยเป็น Data Model ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งภาพนี้ทั้งหมดเนาะ จริงที่บอกมันออกมาดูได้เยอะมากเลย ดูยอดขาย ดูต้นทุน ดูกำไร ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แทบจะเรียกว่า ถ้าเราใช้โมเดลตัวนี้เนาะ เราได้ Data Model ประมาณนี้มานะคะ ภาพนี้หรือภาพนี้ทั้งหมดเนี่ย จริง ๆ มันเก็บภาพทั้งหมดมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ไปคำนวณไปทางนู้นทางนี้หมดเลย ก็หวังว่าการเล่า Data Model ตัวนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อน ๆ นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากเรียน หรือว่าอยากให้เราไปช่วยวาง Data Model ให้นะคะ หรืออยากทำแดชบอร์ดอะไรแบบนี้นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ สามารถกดไลก์ กดแชร์ หรือกด Subscribe กับเราได้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากเรียนเป็น private นะคะ ก็สามารถติดต่อเราจากข้างล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ